พลโทอมฤตครับคุณจะขึ้นจากแม่ทัพภาค1แล้วคุณก็รออีก1ปีตามที่ผู้ใหญ่วรนุชของคุณที่แม่งไม่รักชาติรักบ้านรักเมืองจัดสรรตำแหน่งให้คุณโดยเตะพลเอกพนาผบ.ทบ.ไปเป็นผบ.สูงสุดแล้วเอาคุณขึ้นเป็นผบ.ทบ.สาธุขี้หมากองหนึ่งไม่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวพี่น้องที่ฟังเรื่องนี้อย่าลืมเรื่องนี้บันทึกคำพูดของผมหลักฐานของผมลงใน digital footprint ผมอยู่อีกไม่กี่ปีผมก็ตายหรืออาจจะตายเร็วก็ได้เพราะว่าไอ้กองทัพภาค1หรือบูรพาพยัคฆ์อาจจะจัดทีมมาฆ่าผมช่างแม่งไม่ได้สนใจแต่ที่ผมสนใจอย่าง3ป.ประวิตรป๊อกประยุทธ์ล้วนแล้วแต่เป็นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพยัคฆ์ทั้งสิ้นผมยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่าประเทศชาติที่วุ่นวายทุกวันนี้เป็นเวลา 8-9 ปีนั้นเป็นเพราะพวก3ป.เท่านั้นวางแนวทางบันไดสืบทอดอำนาจต่อเนื่องกันไปจากประวิตรถึงอนุพงศ์จากอนุพงศ์ถึงประยุทธ์แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการล็อกสเปคที่จะเอาอมฤตคนนี้ขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.ต่อไปเพราะว่าคนปัจจุบันนี้คือพนาเป็นนายร้อยรุ่นเดียวกับบุญสินไม่ไว้ใจหรอกเอาคนไว้ใจมาเพราะจะได้ฟังคำสั่งคุณได้ง่ายๆเวลาคุณแอบจับมือกับไอ้เขมรเพื่อผลประโยชน์อะไรก็ตามไม่ว่าจะทางบกหรือทางทะเลคุณจะได้สั่งการได้ท่านผู้ชมว่าประเทศไทยแม่งน่าเศร้าไหม